เมียจ๋าเป็นคนเฮ็ดแซ่บๆเอ้ยเผ็ดจัดจ้านขนาดเลยเนี่ยเบิ่งอ่ะ แซ่บจริงพี่น้องมื้อนี้แซ่บจริง สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผมเป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มากับเมนูนี้แซ่บๆเหมือนกันครับผมได้ หมึกยักษ์มาพี่น้องมื้อเช้ายามไปย่างตลาดมาเนาะ <laughs> มีเรื่องเล่าให้ฟังพี่น้องน่าจะเป็นคนทั้งฝั่งพม่าเนาะขายเนาะผมไปถามว่าโลละเท่าไหร่เพิ่นว่าโลละเนี่ยตามป้ายว่าตามป้ายผมก็เลยเอาหนวดนึงพอเอาหนวดนึงผมเลยถามว่าเท่าไหร่บาทร้อยบาทร้อยหนึ่งร้อยใช่ไหมครับไม่ใช่บาทร้อยบาทร้อย อะไรว่าบาทร้อยบาทผมก็เลยยื่นเงินให้หนึ่งร้อยบาทกับอีกบาทหนึ่งพี่น้อง เขาบอกว่าไม่ใช่ บาทร้อยบาทร้อยก็เลยเอาเงินออกบาทหนึ่งบาทร้อยโอ้ยผมหลงงงพี่น้องไอ้บาทร้อยบาทร้อยเอ้าบาทร้อยก็บาทร้อย <laughs> มาพี่น้องมา เอาผักเข้าก็ตามที่เห็นนี่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมื้อนี้ ไอ้มีหน่อไม้ต้มครับผมมีผักกันจ่องแล้วก็มีอันนี้อะไรวะป้า
สตอ
โอ้หมากสตอพี่น้องสตอแล้วก็มีมะระเนาะบักแตงโอ้หลายอย่างอยู่ด้วยพี่น้องพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด เนี่ยแซ่บๆรวมกันครับผมมื้อนี้ฝีมือเมียจ๋าคือเขาครับก่อนจะกินก็เอาจักหน่อยครับผม เอาบ่เปียกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเปียกใหญ่น้อยเพราะ มันกินแซ่บนะพี่น้อง อืม เอาเอา อืม แซ่บๆมันพี่น้องนะ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อ <laughs> ตัดก่อนพี่น้องเบิ่งหมึกเป็นเส้นเป็นเส้นได้เอ้ยเป็นแซ่บขนาดครับผม อืมกับบรรยากาศช่วงบ่ายแต่ว่าเป็นหยัง ไอ้แมงวันพี่น้องมันคือมักแท้อาหารทะเลนี่ ถือกินยามใดมันมาหาโลด อืมเอาพี่น้องเอา แซ่บๆเหมือนกันครับผมเอ้ยเบิ่ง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  อ้าว อืม เหนียวนุ่มครับผมเหนียวนุ่มแซ่บอยู่ โอ้เนี่ยพี่น้องเนี่ย คำใหญ่ๆได้ครับผม อืม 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 เขาท่าอยู่พี่น้องเขาท่าอยู่มื้อนี้ สมอยากอยู่ <coughs> เอา หลังจากกินต่ำมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง อืม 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 อันนี้ผักกันจองลวกพี่น้อง อืม มึงดินตำกันหลายครับ อืมอ๋อพี่น้องแซ่บๆด้วย อืม มันเหนียว อืม อืม มันจะเป็นเอ็นข้างในพี่น้องมันไม่เหนียว อันนี้หน่อไม้ต้มเด้อพี่น้อง อืม อืม คักคักคัก อืม แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ เด็ดเด็ด อืม เอา ขออนุญาตตัดเป็นคำเด้อพี่น้องเด้อ ตัดได้ใส่น้ำจิ้มเขาเลยเนาะ มันเหนียวครับมันมันมันเอ่อ กัดขาดยาก เฮ็ดเป็นคำผมว่าน่าสิแซ่บน่าสิ work กว่า อืม เอา สดเด้อพี่น้องบัดนี้เอ้ยเนี่ย อืม เนี่ยเนี่ย อืม อืม อื อืม หน่อไม้ต้มกับหวานจ่วย เข้ากันอยู่เด้ครับหน่อไม้ต้ม อืม ยำกรุบๆเลยพี่น้อง อืม คัก อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม <laughs> หนวดใหญ่ๆเลยนี่เนี่ยเอ้ยเนี่ย อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อ้าว เอาเอาเป็นคำกับแซ่บไปอย่างพี่น้อง อืม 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 น้ำแตกพากแล้ว อืม อืม บรรยากาศฝนตกหอยเศร้าเลยพี่น้องรอฝนตกเป็นชั่วโมงโอ้โห ตกมาแล้วฮ้อนเอาได้วันนี้โอ้ย อืม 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 เบิ่งไปลอง อืมแหลกกับตาได้มั้งเนี่ย เออ คักคัก บวกก็ไปน้ำจิ้ม เนี่ยจาเป็นคนเห็ดแซ่บๆเอ้ยเผ็ดจัดจ้านขนาดเลยมั้งเนี่ยเบิ่งอ่ะ อืม อืม เนี่ย แซ่บจริงพี่น้องมันเนี่ยแซ่บจริง อืม ไม่อยากว่างเลย อืม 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 เบิ่ง แซ่บขนาดเลยพี่น้อง คำใหญ่คำโตเลย หอมเปรย์ อืม เอาพี่น้องบัดนี้ <laughs> มาถึงช่วงท้ายแล้วครับผมกับเมนู ลวกหมึกยักษ์แซ่บๆเลยพี่นี่มือ เออแต่ละหนวดพวกเนี้ยเฮ้ย หนวดใหญ่ๆบิ๊กๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยเอาอันนี้เอาไว้เมียจ๋าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอยู่สองหิมพี่น้องสองหนวดดิเนี่ยเอาไว้เมียจ๋าซะเพื่อเพิ่นอยากนำครับผมแบ่งไว้เพิ่นจักหน่อยเอาจังไดจังไดก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะจังไดจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เด้อทางช่อง YouTube เป๊กก่อนแดกครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ <laughs> คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโอ้ยแซ่บอีดีพี่น้องมื้อนี้แซ่บแซ่บแซ่บ อืมสตอก็แซ่บเดี๋ยวอีกหน่อยกันบ่มาแล้วก็ได้ค้างคาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อืม อืม เอาบัด อืม อืม